ครับดูหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับ ตัวนี้องค์นี้เหลียงนะครับ โคตรข้างล่างไม่ใช่ไม่โคตร ศาลาโปเรียนนะครับ มันจะมีโลหะอยู่ข้างล่าง กล้องหน้าแตกมันไม่ชัดเท่าไหร่หรอกครับ ถ่ายไปแล้วทีหนึ่งชัดดี นะครับ ทีนี้ เลยทำใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ ดูก่อนครับ นะครับผมจะยกขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้ถ้ากล้องมันหน้าไม่แตกมันจะเห็นทุกลายเลยนะครับ สีเหลืองนะครับ ข้างล่างนี้เป็นนวโลหะนะครับเป็นโคตรสลาโปเลียนนะครับ โคตรสลาโปเลียนนะครับไม่ใช่เลข3นะครับ หลวงปู่ทิม องค์นี้ปี2518ปี18นะครับ ถ้าต้องการนะครับ โทรได้เลยนะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ808 909 808 989 6531นะครับ เบอร์โทรนะครับบอกใหม่ที่หนึ่งนะครับ080 989 6531นะครับเป็นเบอร์โทรผมอยู่ละเอียดนะครับถ้าต้องการ หนุมานหลวงปู่ทิม นะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ อันนี้มัน ผม ถ่าย หน้ากล้องโทรศัพท์มันแตกมันก็เลยมองไม่ชัดนะครับ ดูได้แค่นี้ก็ยัง พอดูได้นะครับ เบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับบอกอีกทีหนึ่ง080 989 6531ครับถ้าสนใจโทรได้เลยนะครับถ้าไม่สนใจเลี้ยวกันไปครับขอบคุณครับ